ได้70กับ78ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ห่างกัน 8 เซนแล้วต้อง
8 เซน
drop step เท่าไหร่
5 เซน
5เซนต้อง drop
ตรงนี้ 5
ต้อง ต้อง drop
ตรงนี้5
step ตรงนี้5เซน
แล้วก็
ครับ
slope ไปนู่นก็ได้
แล้วก็ slope ไอ้นั่นเท่าไหร่ไอ้นั่น
3 เซน
3เซนใช่ไหม
ให้หนึ่ง3
ตรงนั้น3เซนโอเค ครับ
3เซนพอ
ครับ แล้วตรงนี้ต้องทำอะไรฮะต้อง
นี่ทำ
ล้อออก
ไม่เดี๋ยวตรงนี้ก็ต้องทำรางประตูครับ
ครับเขา โอเค ตรงนั้นทำไมฮะ
มัน slope ไปคนละที่ เอาน้ำลงนี่ก็ได้ครับ
อืม
ก็คือระดับจะเสมอนี่เลยนะ กระเบื้องนะครับ
กระเบื้องจะถึงขั้นเสมอเลย
ใช่
แล้วอันตรายดินจะลงไหม
มันไม่เสมอไม่ได้ไม่เสมอแล้วน้ำมันจะขังอยู่
อ๋อขังตามอ๋อโอเคมันต้องเสมอเลยใช่ไหม
มันจะชนกันนะ ใช่ครับ
อืมกระเบื้องต้อง
แล้วส่วนข้างนี้ก็แค่มาเอียงไปลงมุมนู้นก็ได้
ครับผม แต่ดินถ้ามันมีหญ้าคุมอะไรคุมมันก็ไม่มีโคลนให้เลอะเทอะใช่ไหมนะใช่ไหม
ครับใช่ครับ
อืม แต่ถ้าปลูกหญ้ายากดีวางหินมันมีดินมั้ยไม่ค่อยมี เอาหินลงหินกรวดหินอะไร
<laughs> หญ้าสวยกว่าครับ
เปล่าไอ้สวยแต่เหมือนถึงหญ้ารักษายาก
ใช่ครับต้องตัดนะ
อ่า
2 อาทิตย์ตัดทีอะครับหญ้า
อืมหญ้าบำรุงรักษาเยอะ แต่หินลงนี่มันปัญหาเรื่องกรวดมันมีไหม เรื่องดินมันจะมีไหมถ้าเอาหินกรวดลง คือตอนนี้กลัวเรื่องเลอะเทอะริมอ่างอย่างเงี้ยนะพอลงไปแล้วมันจะมีปัญหาเรื่องท่อระบายน้ำมีไหม
ถ้าจะลงหินก็ใส่พวก พื้นเหรอ
ฮะ
ใส่แผ่นพื้นสลับหินก็ได้ครับเวลาเดินจะได้สบายเท้า
อ่า เปล่าแล้ว
คืองั้นเดินเหยียบหินแล้วมันเจ็บอ่ะ
เปล่าเรากลัวปัญหาเรื่องไอ้ไม่อยากให้ขี้โคลนลงสระนะ
ใช่ครับ
คานลอยออกไปจนถึงแนวเหล็กรู้ใช่ไหมฮะว่าแนวเหล็กแค่ไหน
ใช่ ใช่เดี๋ยวเราต้องขุดลงครับ
อ่า
มันจะเป็นคานฝังดิน
คุ
เราต้องขุดดินตัวเนี้ยขุดลงไปเลย
อ่า อ่า
ขุดไปสัก40อะครับ
40เซน
ใช่ครับ
เยอะเหมือนกันนะ
แล้วเวลานั้นก็บล็อกเอาอิฐก็ได้ก่ออิฐบล็อกสองข้าง
อืม
แล้วก็ปรับดินใช่ไหมครับ
เออ
เวลานั้นก็เรียกรถปูนเทคานกับพื้นเทรวมกันเลยครับ
เออเออ แล้วมันยาวมาถึงนี่นะ
ใช่ครับเดี๋ยวมันต้องขุดแนวคานทั้งหมด
ยาวมาถึง แล้วออกไปแล้ว ออกไปจนถึงสุดเขตไอของ เหล็กใช่ไหม
ครับ
แล้วพอ แล้วแล้วไอ้นั่นก็ทำออกมาเลยใช่ไหมตัวของมันนะไอตัวสา แล้วมันต้องเกาะกับตัวสาไหมเวลาเทส่วนของสา
ถ้าไม่อยากให้กอดที่บอกครับใช้โฟมปิดเลย
ใช้โฟมปิดใช่ไหม
ใช่ครับแต่เวลาปูกระเบื้องอ่ะเข้าไปชนเลยครับ
เข้าชนแต่ว่าตัวฐานข้างล่างปิดใช้โฟมปิดนะฮะแล้วพอมาเจอกับปูนนี่ก็ ไม่ต่อกัน
ข้างบนเนี่ยเราต้องเอากระเบื้องเก็บเข้าไปชนเลย
เออเออกระเบื้องไม่เป็นไรเรื่องหมายถึงข้างล่างตัวปูน
ใช่ ไม่ต่อครับ
ไม่ต่อทั้งคู่เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ทั้งด้าน ทั้งด้านกับ ไอ้พื้นหลักนี่ก็ไม่ต่อเหมือนกัน
ใช่ครับ
แล้วมันชนกันหรือเปล่า
พื้นนะครับ
มันจะชนกันไหมไอ้สองจุดเนี่ย
ไม่ชนเลยครับก็ใส่โฟม
อ๋อใส่โฟมมันจะห่างกันประมาณเท่าไหร่
ปิด โฟมประมาณเซน
อ๋ออ๋อ
นิ้วนิ้วหนึ่งครับ
อ๋อคือว่าถ้ามันแคกก็ต่างคนต่างแคกกันไป
ใช่ครับ
เออไม่ดึงกัน
มันก็จะมีรอยแตกช่วงรอยต่อกระเบื้องกับปูนเลยครับ อาจจะเป็นตะเข็บยาแนวนะครับที่จะมีร้าว
เหรอ อ่า อ๋ออาจจะมีปัญหาครับครับ ก็ยาวไปถึงแนวเหล็กนะฮะ แล้วก็ชนนี่ นะครับ
ปูกระเบื้องเสร็จแล้ว
เดี๋ยวพูดหน่อยเมื่อกี้ปูคือคานมันจะอยู่ข้างล่างเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับแล้วเมื่อกี้ปูอะไรฮะที่ว่า
อ่า จากนี่ใช่ไหม
อ่า
มาเป็นกระเบื้อง5 เซน
อืมอืม
แล้วก็ปูนทรายกระเบื้องอีก4 เซน
อืม
มันก็จะเป็นพื้น
อืมพื้น
ที่เท finishing แล้ว
ฮะฮะ
โอเคตรงนั้นก็เหมือนกันมันก็จะเท finishing แล้วมันจะต่ำจากหินตัวนี้4 เซน
อืมอืม
และคานหลังคานมันอยู่ในระดับที่
อืม
drop ลง4 เซนนะครับ
ครับผมครับ
หลังคานมันเนี่ย
อืม อืม
บวก4 เซน9ขุดลงหน่อย
ครับ
ปรับระดับได้แล้วขุดร่องให้ได้40 เซนรวมพื้นเลยนะครับ
อืม
40 เซนน่ะ มันจะรวมพื้นที่เทบนด้วย10 เซน คาน40
อืม
พื้นมันจะอยู่ในนี้เลยครับ
อืม
พื้นคานจะเท่ากันเลย
อืมอืมครับ อืม
อ่ะประมาณนี้
เหล็กก็เป็นเหล็กเก้า
ใช่ครับ
แล้วมีเหล็กเก้าแบบตะข่ายแบบไวเมดนี่หาซื้อได้ที่ไหน
มันต้องสั่ง
ต้องสั่งมันจะยุ่ง
ใช่ครับมันจะเป็นเซลล์
ก็เป็นเหล็กเก้านะฮะก็งาน
เอาเหล็กเก้านะครับง่ายสุด
ผูกเหล็กก็ทางทีมทางนี้โอเคใช่ไหมตกลงพ่อโอเคไหม ฮะ
<laughs> โอเค ยิ้มแล้ว
ครับได้ครับ
รับได้นะกำลังยังดีอยู่ใช่ไหม
เดี๋ยวถ้าได้ยังไงจะให้ลูกพี่หาเวลาว่างมา โจมตีวันเดียวจบ
โจมตีวันเดียวก็เสร็จใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับวันเดียว
วันเดียวถ้าคุณลงปั๊บก็วันเดียวเสร็จอะใช่ไหม อืม ช่างเปิ้ลจะมายิงระดับให้ทางนี้ปรับใช่ไหม
ทาง
ครับ
ให้
ช่างฝุ่นปรับ
ทางป๋าแกปรับอ่ะป๋าแกว่าไงนะต้องถามแก
เออไอ้ป๋าปรับ <laughs> ป๋าสายตาดีเลย
ได้ครับได้
ได้นะป๋ามีอะไรไม่ได้บอกนะป๋านะ
เออ ช่างเสามาก่อนนะ
เออ เพราะช่างกระเบื้องส่วนใหญ่มือจะเบา ได้70กับ78ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ห่างกัน 8 เซนแล้วต้อง
8 เซน
drop step เท่าไหร่
5 เซน
5เซนต้อง drop
ตรงนี้ 5
ต้อง ต้อง drop
ตรงนี้5
step ตรงนี้5เซน
แล้วก็
ครับ
slope ไปนู่นก็ได้
แล้วก็ slope ไอ้นั่นเท่าไหร่ไอ้นั่น
3 เซน
3เซนใช่ไหม
ไม่ถึง3
ตรงนั้น3เซนโอเค ครับ
3เซนเลย
ครับ แล้วตรงนี้ต้องทำอะไรฮะต้อง
นี่ทำ
เลาะออก
ไม่เดี๋ยวตรงนี้ก็ต้องทำรางประตูอะ
ครับครับเขาโอเค ตรงนั้นทำไมฮะ
มัน slope คนละที่ เอาน้ำลงนี่ก็ได้ครับ
อืม
ก็คือระดับจะเสมอนี่เลยนะ กระเบื้องนะครับ
กระเบื้องจะถึงขั้นเสมอเลย
ใช่ครับ
แล้วอันตรายดินจะลงไหม
มันไม่เสมอไม่ได้อะไม่เสมอแล้วน้ำมันจะขังอยู่
อ๋อขังตามอ๋อโอเคมันต้องเสมอเลยใช่ไหม
มันจะชนกันนะ ใช่ครับ
อืมกระเบื้องต้องครับ
แล้วส่วนข้างนี้ก็ให้มันเอียงไปลงมุมนู้นก็ได้
ครับผม แต่ดินถ้ามันมีหญ้าคุมอะไรคุมมันก็ไม่มีโคลนให้เลอะเทอะใช่ไหมนะใช่ไหม
ครับใช่ครับ
อืม แต่ถ้าปลูกหญ้ายากดีวางหินมันมีดินมั้ยไม่ค่อยมี เอาหินลงหินกรวดหินอะไร
<laughs> หญ้าสวยกว่าครับ
เปล่าไอ้สวยแต่เหมือนหญ้ารักษายาก
ใช่ครับต้องตัดนะ
อ่า
2 อาทิตย์ตัดทีอะครับเนี่ย
อืมหญ้าบำรุงรักษาเยอะ แต่หินลงนี่มันปัญหาเรื่องกรวดมันมีไหม เรื่องดินมันจะมีไหมถ้าเอาหินกรวดลง คือตอนนี้กลัวเรื่องเลอะเทอะริมอ่างอย่างเงี้ยนะพอลงไปแล้วมันจะมีปัญหาเรื่องท่อระบายน้ำมีไหม
ถ้าจะลงหินก็ใส่พวก พื้นเหรอ
ฮะ
ใส่แผ่นพื้นสลับหินก็ได้ครับเวลาเดินจะได้สบายเท้า
อ่า เปล่าแล้ว
คือไม่เดินเหยียบหินแล้วมันเจ็บอ่ะ
เปล่าเรากลัวปัญหาเรื่องไอ้ ไม่อยากให้ขี้โคลนลงสระนะ
ใช่ครับ
คานลอยออกไปจนถึงแนวเหล็กรู้ใช่ไหมฮะว่าแนวเหล็กแค่ไหน
ใช่ ใช่เดี๋ยวเราต้องขุดลงครับ
อ่า
มันจะเป็นคานฝังดิน
คุ
แล้วต้องขุดดินตัวเนี้ยขุดลงไปเลย
อ่า อ่า
ขุดไปสัก40อะครับ
อืม40 เซน
ใช่ครับ
เยอะเหมือนกันนะ
แล้วเวลานั้นก็บล็อกเอาอิฐก็ได้ก่ออิฐบล็อกสองข้าง
อืม
แล้วก็ปรับดินใช่ไหมครับ
เออ
เวลานั้นก็เรียกรถปูนเทคานกับพื้นเทรวมกันเลยครับ
เออเออ แล้วมันยาวมาถึงนี่นะ
ใช่ครับมันต้องขุดแนวคานทั้งหมด
ยาวมาถึง แล้วออกไปแล้ว ออกไปจนถึงสุดเขตไอของ เหล็กใช่ไหม
ครับ
แล้วพอ แล้วแล้วไอ้นั่นก็ทำออกมาเลยใช่ไหมตัวของมันนะไอ้ตัวสระ แล้วมันต้องเกาะกับตัวสระไหมเวลาเทส่วนของสระ
ถ้าไม่อยากให้กอดที่บอกครับใช้โฟมปิดเลย
ใช้โฟมปิดใช่ไหม
ใช่ครับแต่เวลาปูกระเบื้องอ่ะเข้าไปชนเลยครับ
เข้าชนแต่ว่าตัวฐานข้างล่างปิดใช้โฟมปิดนะฮะแล้วพอมาเจอกับปูนนี่ก็ไม่ต่อกัน
ข้างบนเนี่ยเราต้องเอากระเบื้องเก็บเข้าไปชนเลย
เออเออเออกระเบื้องไม่เป็นไรเรื่องหมายถึงข้างล่างตัวปูน
ใช่ ไม่ต่อครับ
ไม่ต่อทั้งคู่เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ทั้งด้าน ทั้งด้านกับ ไอ้พื้นหลักนี่ก็ไม่ต่อเหมือนกัน
ใช่ครับ
แล้วมันชนกันหรือเปล่า
พื้นนะครับ
เออมันจะชนกันไหมไอ้สองจุดเนี่ย
ไม่ชนเลยครับก็ใส่โฟม
อ๋อใส่โฟมมันจะห่างกันประมาณเท่าไหร่
ปิด โฟมประมาณเซน
อ๋ออ๋อ
นิ้วนิ้วหนึ่งครับ
อ๋อคือว่าถ้ามันแคกก็ต่างคนต่างแคกกันไป
ใช่ครับ
เออไม่ดึงกัน
มันก็จะมีรอยแตกช่วงรอยต่อกระเบื้องกับปูนเลยครับ อาจจะเป็นตะเข็บยาแนวนะครับที่จะมีร้าว
เหรอ อ่า อ๋ออาจจะมีปัญหาครับครับ ก็ยาวไปถึงแนวเหล็กนะฮะ แล้วก็ชนนี่ นะครับ
ปูกระเบื้องเสร็จแล้ว
เดี๋ยวพูดหน่อยเมื่อกี้ปูคือคานมันจะอยู่ข้างล่างเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับแล้วเมื่อกี้ปูอะไรฮะที่ว่า
จากนี่ใช่ไหม
อ่า
มาเป็นกระเบื้อง5 เซน
อืมอืม
แล้วก็ปูนทรายกระเบื้องอีก4 เซน
อืม
มันก็จะเป็นพื้น
อืมคือ
ที่เท finishing แล้ว
ฮะฮะ
โอเคตรงนั้นก็เหมือนกันมันก็จะเท finishing แล้วมันจะต่ำจากหินตัวนี้4 เซน
อืมอืม
และคานหลังคานมันอยู่ในระดับที่
อืม
drop ลง4 เซนนะครับ
ครับผมครับ
หลังคานมันเนี่ย
อืม อืม
บวก4 เซน9ขุดลงหน่อย
ครับ
ปรับระดับได้แล้วขุดร่องให้ได้40 เซนรวมพื้นเลยนะครับ
อืม
40 เซนน่ะ มันจะรวมพื้นที่เทบนด้วย10 เซน คาน 40พื้นมันจะอยู่ในนี้เลยครับ
อืม อืม
พื้นคานจะเท่ากันเลย
อืมอืมครับ อืม
อ่ะประมาณนี้
เหล็กก็เป็นเหล็กเก้า
ใช่ครับ
ถ้ามีเหล็กเก้าแบบตะข่ายแบบไวเมดนี่หาซื้อได้ที่ไหน
มันต้องสั่ง
ต้องสั่งมันจะยุ่ง
ใช่ครับมันจะเป็นเซลล์
ก็เป็นเหล็กเก้านะฮะก็งาน
เอาเหล็กเก้านะครับง่ายสุด
ผูกเหล็กก็ทางทีมทางนี้โอเคใช่ไหมตกลงพ่อโอเคไหม ฮะ
<laughs> โอเค ยิ้มแล้ว
ครับได้ครับ
รับได้นะกำลังยังดีอยู่ใช่ไหม
เดี๋ยวถ้าได้ยังไงจะให้ลูกพี่หาเวลาว่างมา โจมตีวันเดียวจบ
โจมตีวันเดียวก็เสร็จใช่ไหมใช่
ใช่ครับวันเดียว
วันเดียวถ้าคุณลงปั๊บก็วันเดียวเสร็จอะใช่ไหม
<laughs>
อืม ช่างเปิ้ลจะมายิงระดับให้ทางนี้ปรับใช่ไหม
ทาง
ครับ
ให้
ช่างฝุ่นปรับ
ทางป๋าแกปรับอ่ะป๋าแกว่าไงนะต้องถามแก
เออไอ้ป๋าปรับ <laughs> ป๋าสายตาดีเลย
เอา
ได้ครับได้
ได้นะป๋ามีอะไรไม่ได้บอกนะป๋านะ
เออ ช่างเสามาก่อนนะ
เออ เพราะช่างกระเบื้องส่วนใหญ่มือจะเบา